หน่อยอุไรพรนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสุขุสุคนค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้กะ มาพอกันพี่น้องเราเล่นอยู่ที่ไหนคะน้องเจน ฮะ โคราชมองใดฮือ เปิดเปิด
งาน งานบอลลูน
เปิด
ครับ
เปิดให้แน่
งานบอลลูน ของอ่ะ
สวัสดีนะครับทักทายสุขุสุคนเด้อค่ะ Morning Kiss นะครับ นี่เดี๋ยวให้น้องเจนบอกพิกัดงานเรานะคะว่างานเราเล่นอยู่ที่ไหนนะครับ เบิ่งในเพจนั่น เมื่อคืนสนุกมากสุดยอดขอบคุณมากนะครับ นี่น้องเจนนี่กกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับต้องรับว่า เป็นแดนเซอร์ที่ เป๊ะมาก และกระบอมีคืนนะครับอยู่นี่กระบอมีคืนนะครับอันนี้ อินเทอร์เน็ตสะดุดบ่พี่น้อง สะดุดเปิดสิตอบ สวัสดีอาจารย์คิกนะครับ สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดท่านนะคะฝากให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานสุขุสุขคนด้วยพี่น้องเด้อ มือนี้เสียงอีสานทำการแสดงอยู่ที่ไหนครับพี่คอต
อยูู่ที่บึงพุทธาตำบลพุทธาค่ะจังหวัดนครราชสีมา
ม นี่ นี่สวัสดีพี่อิงอิงด้วยนะครับสวัสดีบัคคาบอสนะ
มาเลยค่ะมาหยอดใส่หมอลำ
แมนบออ้าวว่าอีกรอบนึงมือนี้เอาเหตุการณ์บ้านมาดีว่าอีกรอบนึงว่ามือนี้เขาเล่นอยู่ใส่
อยู่ที่บึงพุทธาตำบลพุทธาใช่ไหมเออจังหวัดนครราชสีมาเออโอเคค่ะ
เออแมน แมนที่สุดครับ อันนี้เขาเล่นอยู่ที่เยื่องโรงแรมอะไรนะ
ไม่ได้ออกไปข้างนอกเล่นแต่เขามา ถูกอยู่เบื้องหลังแต่เบื้องหลังก็คือเบื้อง
ถ่ายอยู่งานบัวขาวจ้าขอบคุณมากนะครับ ถ่าเด้อพี่น้องเด้อถ่าเด้อมูข่อยสิไปหาอยู่ สวัสดี หนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เสียงอีสานเล่นอยู่โคราชนะคะ วันนี้เราเล่นถึงตีสามด้วยพี่น้องเล่นฮอดตีสามนะครับ <coughs> ตอนนี้เวทีเราก็ เสร็จแล้วนะคะมีพี่น้องกะกำลังทยอยเข้ามานะคะอุ้ยมีบอมเหนือบอลลูนด้วย โรงแรมเวียนนาใช่ครับ
ทดสอบ
ตอนนี้เวทีเราก็หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพร้อมทำการแสดงแล้วนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนมีผู้ใดสี มาหาบอน้องครับเหมือนนี้มีผู้ใดสีมาบอ รออยู่งานนิวที่จีนนะคะโอเคค่ะพี่อิงอิงเจอกันนะคะพี่อิงอิง คิดถึงพี่อิงอิงจังเลย Morning นะครับทุกคน Morning สุขุสุขคนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทักทายคุณแม่นกน้อยวลัยพรนะครับสวัสดีครับแม่ <laughs> พี่น้องไปไว้ค่ะ <laughs> แมนครับ เพิ่นมาถ่าแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาถ่าแล้ว สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันนะครับเราเล่นอยู่ที่ โคราชนะครับเยี่ยงกับโรงเรียนโรงแรม เวียงนานะครับ ไล่สดบอมือนี้ เอ่อวันนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์นะครับ เพื่อนกำลังแต่งหน้าแต่งตากันนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่งทุ่มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทักทายพระเอกอาร์มวุฒิพัฒน์นะคะ เพราะว่าพระเอกอาร์มมาแล้ว